สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M Gaming ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม ฉันจะรอเธออยู่ที่อีก7ปีข้างหน้า หรือ 7 Years From Now Epilogue ใน part ที่ 6 กันแล้วนะครับ ก็จากความตอนที่แล้วเนี่ยเราได้ คุยกับเอาอิ เราได้ดูความจริงมาว่าเอาอิก็ย้อนเวลากลับไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นการย้อนเวลาแบบสลับกันก็คือ มันก็เหมือนโตทำนั่นแหละแต่ว่ามันก็แตกต่างตรงที่ว่า เวลา เอาอิย้อนเวลาทุกครั้งเนี่ย ความทรงจำของฮารุโตะเนี่ยก็จะหายไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับว่า เรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ Let's go ไปนะครับ ก็มี คาโมดะอิชิคินะครับ แล้วก็มี เอาอินะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของฉันที่เกี่ยวกับ การข้ามเวลานี่แหละ แต่มันไม่มีสิ่งอะไรที่ช่วยฮารุโตะคุงได้เลยนะเนี่ย ก็ตอนที่ฉันสร้างเครื่องข้ามเวลานี้ขึ้นมาน่ะฉันก็ได้เตรียมทุกอย่าง ไว้อย่างดีแทบจะหาจุดบกพร่องไม่ได้เลย งั้นเหรอคะ แต่ถึงจะเป็นพ่อเองก็ไม่สามารถควบคุมได้ทุกอย่างหรอกนะ อาจจะเป็นความเป็นได้ อาจจะความเป็นไปได้อยู่แล้วก็ได้นะ เอาเถอะเอาเถอะแต่ก็ยังไงมันก็ไม่เป็นอะไรแน่ ค้นหาเท่าที่จะทำได้ เข้าที่จะทำได้ แต่ถ้าไม่รู้จักย้อนกลับไปใหม่เนี่ย ถ้ายังไม่รู้ อีกก็ย้อนกลับไปอีกรอบ ทำมุมแบบนั้นก็อาจจะช่วยอะไรก็ได้นะ แต่ก็เหมือนไม่มีเวลาจำกัดใช่ไหมล่ะ ตามโดยพื้นฐานแล้วมันก็อยู่กับที่ คาโมดะคาโนมะ คุงได้พูดนั่นแหละ แต่ช่วงเวลาก่อนที่เอาอีจังเนี่ยจะย้อนกลับไปเมื่อ7ปีที่แล้วเนี่ย ก็ต้องตัดสินใจแล้วนะ ถ้าจะพูดถึงข้อสรุปให้แล้วก็ อยากให้เป็นเวลา10วัน เอ๊ะ มันไม่สนไปหน่อยเหรอครับ อุตส่าห์ใช้เวลาถึง7ปี แต่แค่10วันเนี่ย แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันต้องสั้นกว่านี้ด้วยซ้ำ และในโลกปัจจุบันเนี่ย ยังก็มีหลายคนที่รู้เรื่องการข้ามเวลานี้แล้วด้วย แล้วก็แบบอย่างของฮารุโตะกับโออิจังเนี่ย ถ้าเวลามันเดินทางไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ มันก็จะมีประวัติศาสตร์ที่ถูกกำหนดไว้อย่างแน่นอน อย่างเช่น ต่อจากเนี่ย คาโนมะคุงประสบอุบัติเหตุแล้วตายขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ ครั้งต่อไปก็จะช่วยฮารุโตะรวมทั้งหาวิธีช่วยโคโนมะคุงด้วยงั้นเหรอ พ่อผมล่ะครับ ถ้าผมตายปล่อยพี่มาร์คก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ หืม เฮ้ไม่มีทางเลือกงั้นเหรอ 10 วันเหรอ 10 วันเหรอ เข้าใจแล้วค่ะ โอเคนะครับ อ้าว โรงพยาบาลเก่านี่ อ้าว มาห้องเดิมครับ ยังไงนะทีนี้ โอ้โห เหมือนฮารุโตะเป๊ะนะครับ 100% แล้วก็ย้อนเวลากลับไปนะครับ ฟูบฟาบฟูบฟาบเป็น10 วัน แต่ของฮารุโตะเนี่ยแค่3 วันเอง ฮะ อ้าว นี่ไง ผอ.ในซีรีส์หลัก แล้วก็ตามหาเอกสาร โอ้ เอกสาร แล้วก็ย้อนเวลากลับไปอีก ทำไมเวลามันย้อนเวลาไปไวจังวะ มาที่นี่ไม่รู้กี่ครั้งแล้วใช่ไหมล่ะ เออ มากับ คาโดมะซังไปกี่ครั้งแล้วล่ะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันค่ะ น่าจะหลายครั้งแล้ว อ้อย ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ย้อนเวลากลับอีกรอบ แล้วก็วนอย่างนี้ซ้ำๆเนี่ยนะ ฉากที่พูดเมื่อกี้เนี่ย แสดงว่านอกจากจะมากับฉันแล้ว แล้วก็ยังเคยมาที่นี่อยู่หลายครั้งงั้นเหรอ ใช่ค่ะ มาที่นี่ทุกครั้งเลยล่ะค่ะ อ๋อ งั้นเองเหรอ แต่ทำไมล่ะ ลองดูสมุดโน้ตในลิ้นชักดูสิคะ หืม อันเนี้ยน่ะเหรอ มันจะมีรอยฉีกอยู่ใช่ไหมล่ะคะ เมื่อ7 ปีที่แล้วที่ย้อนกลับมา ก่อนที่ความทรงจำจะหายไป ฉันได้ทำสัญลักษณ์ไว้ว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วไว้นะคะ ถ้าเป็น7 ปีข้างหน้า แล้วก็ตอนแรกก็จะค่อยถี่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะให้จำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เลยทำไว้เพื่อกันลืมนะคะ อย่างนั้นเองเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้น 1 2 3 4 5 6 14-15 ครั้ง ถ้า7ปีเป็น15ครั้งก็ต้องมากกว่า100ปี ขอโทษค่ะ ทำไมต้องขอโทษด้วยล่ะ อ้าว งงครับ จริงสิ มาไปแบบนั้นเอาอีจังคงอายุเยอะเยอะกว่าฉันมากเลยนะ จริง ก็จริงค่ะ ฮ่าฮ่า แต่จะว่าไปการย้อนกลับมาหลายครั้งเนี่ยขนาดเนี่ย ก็ยังหาตัวช่วยอะไรไม่ได้เลยเหรอเนี่ย ถึงจะย้อนกลับมากี่รอบ ก็ช่วยโซรากิกับฮารุโตะโซรากิฮารุโตะไม่ได้ เป็นโชคชะตาที่หนีไม่ได้จริงๆเลยนะเนี่ย นั่นสินะคะ ไม่ว่ากี่ครั้งฉันก็จะช่วยนะ ถ้าในอนาคตฉันพูดว่าไม่ช่วยแล้วก็ต่อยฉันได้เลยนะ ฉันในตอนนี้อนุญาตแล้ว ฮ่าฮ่า ขอบคุณมากเลยนะคะ คาโนมะซัง จริงสิ อีกเรื่อง วันนี้เนี่ยฉลองดื่มโชยุรวดเดียวหมดเลยดีไหมนะ อย่างน้อยยังไงก็10วันฉันก็ไม่ตายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่สิ อาจจะเป็นความเป็นไปได้ที่ใครจะถูกช่วยแทนก็ได้สินะ นั่นสินะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน วิธีนั้นนะคงเป็นวิธีสุดท้ายนะคะ แต่มันก็อันตรายอยู่ ถ้าให้ดีก็ไว้สุดท้ายแบบสุดท้ายสุดเลยก็ดีค่ะ แต่ฉันรู้สึกมันทรมานมากก็คือ ถึงจะพูดว่าแทนฉันก็เถอะ แต่ช่วงเนี้ยไม่มีคนรอบตัวฉันที่ตายด้วยนะสิ หืม เอ๊ะ จะว่าไปเพื่อนของอาอีจังเนี่ยชื่ออะไรนะ ลืมไปแล้ว แต่มีอยู่คนนึงที่ไม่ได้อยู่ในโลกปัจจุบันที่ตายไปแล้วนะ เอ๊ะ ซากิเหรอคะ เออ ใช่ๆ คนนั้นแหละ เด็กคนนั้นเนี่ย เธอยังสบายดีอยู่ไม่ใช่เหรอ จะว่าไปทุกครั้งเนี่ยในรอบที่3ซากิจะ แต่ตอนนี้คงไม่มีอะไร ทำไม เอาละ ลองตรวจดูกันไหม แต่ว่านั่นมันเป็นเรื่องของตอนรอบที่3นะคะ ความทรงจำของฉันเนี่ยกลับมาตอนที่รอบที่5 ตอนนี้ก็เหมือนกัน ถึงจะสอบไว้ก็ งั้นเหรอ แต่เด็กก็ที่ชื่อว่าซากิเนี่ย ในตอนนั้นน่ะเธอก็แข็งแรงดี ไม่ผิดใช่ไหม ไม่ผิดแน่ค่ะ ยันถ้าเมื่อรอบที่3ที่ซากิจังตาย ต้องมีใครสักคนที่ถูกช่วยไปนะสิ ช่วยไป ถ้าดูแบบระยะยาวก็อาจจะใช่ก็ได้นะคะ ไม่ก็ ซากิจังไม่ได้ตายประมาณนี้ อะไรประมาณนี้ ฮะ หมายความว่าไงล่ะคะ มันก็เป็นไปได้ในโรงพยาบาลนี้ไม่ใช่เหรอ แบบแกล้งทำ แต่แกล้งทำให้เห็นว่าตายในโรงพยาบาล แต่จริงๆแล้วยังมีชีวิตอยู่ เรื่องนั้นถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงมันก็ไม่แปลกนะคะ แต่ก็ถึงพูดเรื่องนี้ในตอนนี้ก็คงทำให้เคลียร์เท่าไหร่ ลองไปคุยอาจารย์อิจิคิกันดีกว่า นั่นสินะคะ โอเคไปคุยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ล่ะ ก็เลยอยากจะถามอาจารย์ว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไหมอ่ะ ถึงจะถามฉันตอนนี้ก็เถอะ ก็แบบมนุษย์แกล้งทำให้คนอื่นว่าตายแล้วลบความทรงจำของคนนั้นออกอะ อะไรแบบนี้นะครับ ถึงมีการลบความทรงจำแต่ไม่มีแต่เรื่องการตายเนี่ย จะว่าไปนี่มันเรื่อง7 ปีที่แล้วของฉันนี่ ไม่มีหรอครับ มันก็ว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีหรอกนะ เหรอคะ หืม ไม่ใช่ฉันหรอกนะ แต่ฉันน่ะมีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ได้ยินพ่อคุยอยู่เรื่องนั้นกับใครสักคนหนึ่งอะ โอ้ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับซากิจังนะครับ คาโดมะซัง แต่คุณพ่อของอาจารย์อิจิคิไม่อยู่แล้วนะคะ เพราะงั้นอาจารย์อิจิคิเลยทำแทนใช่ไหมล่ะ เรื่องนั้นน่ะก็อาจจะใช่ละมั้งคะ อาจารย์อิจิคิคะ ยังจำเรื่องสมัยก่อน เรื่องอะไรอีกได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ผิด นั้นน่าจะเป็นเรื่องที่ตอนก่อนเนี่ยที่พ่อจะตายไม่นานน่ะ ตอนที่นานๆครั้งเนี่ยฉันจะกลับไปที่บ้าน แล้วก็ไปได้ยินที่พ่อพูดเข้า แต่จะพูดไปมันก็ไม่ได้แปลกอะไร นอกนั้นก็ เมื่อ7 ปีก่อนอาจารย์อิจิคิกับคุณพ่อของอาจารย์ เรื่องนั้นมัน คุณนาโนมะ คุณคาโนมะ ขอยืมแป๊บนึงนะคะ เอ๊ะ อาจารย์คนนี้ อาจารย์คนเนี้ย เป็นคนเดียวกับในรูปไม่ใช่เหรอคะ เอิม อ่า ใช่แล้ว คนคนนี้แหละ เฮ้ย ใครน่ะ ใครน่ะเหรอ ก็คุณพ่อของฮารุโตะไงล่ะ ไงคะ อ้าว รู้ด้วยเหรอ น่าสนใจ จบไปแล้วนะครับสำหรับ Epilogue 6 โลกของ อาโออิ 3 นะครับ ก็สรุปมาแล้วนะครับว่า ก็ย้อนเวลากลับไปจริงๆนะครับ แต่ว่า เป็นการย้อนที่เป็นการย้อน 14 ครั้ง ซึ่งนับก็ประมาณ 100 ปีได้ครับ <laughs> 13 14 ครั้ง โอ้โห ไอ้เหี้ย ฮารุโตะนี่แค่ 5 ครั้งเองนะ แต่ของอาโออินี่หนักกว่าครับ คือ 14-15 ครั้ง โอ้โห ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม ฉันจะรอเธออยู่ที่อีก 7 ปีข้างหน้า หรือ 7 Years From Now Epilogue ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน chapter หน้า สำหรับคลิปนี้ See you again ครับผม